มาชมกันต่อนะครับ งานเหมาเนี่ยเขาจะตักแบบ เต็มกล่องนะครับ เพื่อที่จะได้ประหยัดเที่ยวขึ้นครับ เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มาถ่ายครับเขาบอกว่าเมื่อวานโอ้ช็อตเด็ดเยอะ รถจมเกือบทั้งวันครับ ดันตูดกันตลอดเลย ซ่อมอะไรครับ ว่าอันตรายครับแบบ ยกดำขึ้นแล้วก็ไปอยู่ใต้ดำ คันนี้มันสามชาเก่งครับ โอ้สามชาเก่งครับ ดูเสียงลั่นนะครับ วัยรุ่นขับครับ โอ้รอดไหมรอดไหมโอ้ รอดครับรอด เขาเอาดินแข็งมาโปะหน้าครับมันก็เลยขึ้นง่ายครับวันนี้ เมื่อวานในดินหนืดๆเลยครับ ดูคันต่อไปครับคันนี้ คันนู้นเป็นอะไรอีกแล้วครับ คือว่าเกี่ยวกับดำยก มันสั่นเพราะว่าน่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกครับ ดินมันแข็งครับตัก ค่อนข้างยากครับได้ทีละน้อยครับ ทำงานทั้งวันนะครับเห็นแต่คันเล็กๆแบบนี้แมคโครคันนี้ครับ เครื่องไม่มีร้อนครับหน้าหนาวอย่างนี้ครับ รถก็มาไม่ขาดครับ รถร่วมมาไม่ขาดเลยครับ7 คันวิ่งระยะทาง5 โลไปถึงดัมสถานที่ดัมมันง่ายครับ วิ่งดัมวิ่งดัมเลยครับ มันไม่ได้แคบครับ เป็นที่กว้าง แป๊บเดียวก็มาแป๊บเดียวก็มา คันนั้นกำลังจะออกมาแล้วครับคันนั้น อันนี้ก็รถของเถ้าแก่นะครับ คันเก่าของเถ้าแก่ครับคันนั้นออกมาใหม่ครับ รอดไหมครับเนี่ย โอ้เร่งเครื่องแล้วครับ โอ้โทรศัพท์ผมเครื่องมันจะร้อนนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ กับช่องใหม่ครับอยู่ กับช่องอะไรวะ พ่วงซิ่งบุรีรัมย์นะครับอยู่กับผมเสี่ยสันนะครับ เสี่ยลันนะครับเรียกง่ายๆว่าเสี่ยลัน วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายลงคลิปให้ดูกันนะครับ อยู่อำเภอละหานทรายนะครับตอนนี้ครับ คันนั้นก็ลงมาอีกแล้ว โอ้รถเยอะครับได้ดูตลอดครับวันนี้ ครับคันนี้แบบ คนแก่ครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายครับขอแค่มีแอร์ ภายนอกไม่ต้องแต่งครับมันเปลืองตังค์ครับแกว่างั้นครับ โอ้แต่รถแกเครื่องนิ่มมากครับ การทำคลิป YouTube เนี่ยถ้ามีใครรู้ก็แนะนำให้ด้วยนะครับว่าเขาทำกี่นาทีครับ ต่อคลิปเนี่ยมันต้องมี ความยาวกี่นาทีครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยทำไมเวลาอัดคลิปแล้วมันเครื่องร้อนเร็วจังครับ โอ้ใส่เยอะครับรถตะแกเนี่ยใส่เต็มที่เลย ผมไม่เคยมาเห็นบรรยากาศบ่อดินอย่างนี้นานนะครับ เป็นสิบสิบปีครับ ไม่เหมือนตอนสมัยอยู่ม.ต้นครับ อายุ12 13มันจะแบบ เห็นแมคโครตรงไหนจะไปนั่งดูทั้งวันเลยครับ แต่ช่วงนี้เราโตแล้วมีภาระต้องทำครับไม่ค่อยได้มานั่งดูครับ แต่ในใจชอบครับ ในใจชอบรถดำครับ โอ้ดูคันนี้ขึ้น อัดเต็มที่กว่าเขานะครับ ไหวไหมไหวไหม จะรอดไหมครับ โอ้โอ้ โอ้รอดแล้วครับ โอ้อัดเต็มกว่าเขานะครับ เกือบครับเกือบไม่รอดครับ เสียงแอแล้วนะครับ เสียงหมดแรงแล้ว มาดูคันนี้ต่อครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วก็จะพาไปดูหน้างานเลยครับ แต่มันไม่ค่อยตื่นเต้นครับหน้างานมันไม่เหมือนปากบ่อครับ วันนี้แมคโครทำงาน ไม่ได้หยุดแน่ครับ รถรวมมาเยอะครับ รถวิ่งทั้งหมด7คันนะครับ แมคโครเป็นไรครับหยุดนิ่ง ต้องใช้กินข้าวด้วยทำงานด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราตัดกันแค่นี้ก่อนนะครับ เครื่องโทรศัพท์มันร้อนครับ